เหตุการณ์ลอบวางระเบิดในมอสโกเมื่อ 2 วันที่ผ่านมาทำให้เจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัสเซียเสียชีวิต เหตุการณ์เหมือนเดจาวูเคยเกิดขึ้นแล้ว เมื่อเดือนธันวาปี 2024 กรณีสังหารพลโทอีกอร์ คิริลอฟมือระเบิดเป็นชาวอุซเบกิสถานอายุ 29 ปี ได้รับค่าจ้างประมาณ 100,000 เหรียญหรือประมาณ 3 ล้านบาทจากหน่วย SBU ของประเทศยูเครน มือสังหารใช้เวลาเตรียมการ 2 เดือน สั่งโทรศัพท์รุ่นเก่า และระเบิด TNT 300 กรัม จากอินเทอร์เน็ตส่งมาจากประเทศเพื่อนบ้าน ส่วนสกูตเตอร์ไฟฟ้าซื้อที่มอสโกที่กลับไปกลับมาเหมือนทำงานเกือบทุกวัน ใช้เวลาเป็นเดือนเพื่อไม่ให้คนสงสัยนำระเบิดมาประกอบรวมกันเรียกว่า IED ใช้แบตเตอรี่จากโทรศัพท์มือถือ เป็นตัวจุดระเบิดด้วยไฟฟ้า จุดระเบิดโดยใช้การโทรเรียกเข้าในเวลาที่กำหนด ด้านข้างปุ่มปิดเปิดมีชนวนระเบิดถัดลงมาด้านล่าง สายไฟต่อมาจากแบตเตอรี่โทรศัพท์ ด้านใต้สุดเป็น TNT 300 กรัม เอาใส่กระเป๋าหน้าแล้วไปจอดหน้าอพาร์ตเมนต์ของคิริลอฟ จอดตั้งในมุมที่กำหนดให้แรงระเบิดทำลายเป็นแนวระนาบ ตรงพอดีช่องท้องที่มีอวัยวะภายใน รอจังหวะที่เป้าหมายเดินลงมาพร้อมกับบอดี้การ์ดจุดระเบิดจากการโทรเข้าโทรศัพท์มือถือ เกิดการระเบิดเสียชีวิตทั้งสองคนพลโทคิริลอฟและบอดี้การ์ดหลังจากนั้นหน่วย SBU ของยูเครนนำภาพที่บันทึกมาเผยแพร่ออนไลน์ ถ่ายจากในรถระหว่างเกิดเหตุระเบิด